ถามคำถาม เพราะว่ามันเป็นการเปิดประเด็น พร้อมยัง ได้ยังมายัง เปิดประเด็นวิชามาด้วยคำถาม เจคอบถามว่า ผู้เผยนี่มีจุดอ่อนไหมผู้เผยวจนะมีจุดอ่อนไหมคำตอบคือ ต่อให้เป็นผู้อะไรก็มีจุดอ่อนทั้งนั้น <laughs> ทุกคนมีจุดอ่อน ตราบใดที่เราได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์ เอาจริง ต่อให้เราได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์ใครก็ตามที่ได้ชื่อขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์ทุกคนมีจุดอ่อน ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครก็ตามฉะนั้นถึงบอกไงว่าอย่าฝากความหวังที่ฉันจนเกินไป อย่าฝากความหวังไว้ที่มนุษย์พี่น้อง เพราะว่ามนุษย์มีจุดอ่อน ทุกคนอ่อนแอค่ะจริงๆทุกคนอ่อนแอ ไม่มีใครสมบูรณ์ไม่มีใคร perfect ฉะนั้นนั่นแหละเป็นถึงเป็นเหตุทำให้ว่า อย่าสนใจว่ามันแม่นแค่ไหน อย่าสนใจคือจริงๆนะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งมนุษย์เราอ่ะโดยเฉพาะคนไทยเรา คือพอแม่น เราสนใจที่แม่นอ่ะ พอเราสนใจที่แม่นปุ๊บเราพลาด เราเลยกลายเป็นเราไม่กรองเราไม่ หน้าที่การกรองเป็นหน้าที่ของเรา นั่นแหละสอนแล้วกรองยังไง ถ้าฟังมาแล้วปุ๊บเรามีความรู้สึกไม่ได้มีความเชื่อเหมือนที่เขาพูด อย่าดันที่จะเชื่อด้วยเพราะว่าความเชื่อมาจากพระเจ้าเราต้องเข้าใจก่อนนะเวลาที่คนหนึ่งใช้คำว่าคนหนึ่งเผยพระวจนะหรือพูดพระวจนะหรือพูดปลดปล่อยถ้อยคำบางอย่างออกไปอย่าลืมนะนี่ไม่ใช่ถ้อยคำธรรมดาแต่นี่เป็นถ้อยคำที่เขาพูดว่ามันมาจากพระเจ้าเดี๋ยวก่อนนะถ้าถ้อยคำอะไรที่มันมาจากพระเจ้ามันจะไม่อิไม่แอะ มันจะไม่ทัชเข้าใจคำว่าทัชป่ะมันไม่ตาดอะคำพูดวัยรุ่นตอนนี้ใช่ไหม เวลาอะไรที่โดนเข้าใจคำว่าโดนไหม มันไม่ตาดอะมันไม่ตาด ตอนนี้เขาฮิตคำว่าตาดมันไม่ตาด ถ้าสมมติว่าคุณฟังถ้อยคำบางอย่างแล้วมันไม่ตาดอะ ให้คุณตั้งข้ออะไรไว้ก่อนเลยว่าเป็นไปได้ไหมวะที่มันไม่ได้มาจากพระเจ้า สำคัญมากๆเลยนะเรื่องนี้ คือเราอย่าไป อะไรก็ได้อะ เชื่อไหมนะตอนที่ตะกี้พี่เล่า ตอนที่พี่ฝันใช่ไหม คือเชื่อไหมว่า ถ้ามันมาจากพระเจ้านะเราจะมีความเชื่อและที่ว่าเล่าว่าอาจารย์คัมภีร์ไปฝันอาจารย์คัมภีร์ก็มีความเชื่อมากต้องใช้คำว่ามันพลิกเลยนะจากอยู่ดีตอนแรกไม่เชื่อ แต่พออาจารย์พีฝันคืนนั้นอาจารย์พีเชื่อทันที มีอยู่อีกครั้งหนึ่งขอย้อนมาเรื่องการเผยอีกเรื่องความฝันนี่แหละ ไม่ใช่ทุกอย่างที่เราฝันมาจากพระเจ้าย้ำอีกครั้งหนึ่ง ความฝันนี่ก็เยอะเหมือนกันที่คนแบบพอเรา รู้สึกว่าโอ้พระเจ้าพูดกับเราผ่านความฝันที่นี้ฝันอะไรก็จับ มาเป็นเรื่องเป็นราวไปหมดเลยอ่ะ เราจับมาเป็นแบบโอ๊ยพระเจ้าพูดผ่านว่าไม่เดี๋ยวก่อนช้าก่อย ไม่ใช่ทุกฝันมาจากพระเจ้าด้วยพอเราเป็นอย่างเงี้ยเรามันเป็นอย่างเงี้ย คือพอเราแบบหันมาเชื่อเรื่อง นิมิตและความฝันเราก็โดดเชื่อซะจนเชื่อจนไม่กรองไม่คัดอะไรเลยอย่างเงี้ย คือแบบมันมีคนหนึ่งที่ฝัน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 เยอะมาก พี่จะเล่าเรื่องหนึ่ง มีคนหนึ่ง เขาฝัน เผื่อเรื่องนี้จะเตือนใจใครเผื่อเรื่องนี้จะช่วย มีคนหนึ่งเขาเป็นนักฝันเขารู้สึกว่าเขามีของประทานในการฝัน พระเจ้ามักจะตรัสกับเขาทางความฝันและพี่มักจะเตือนเขาตลอดว่าเฮ้ยไม่ใช่ทุกฝันมาจากพระเจ้านะเฮ้ยต่อให้ฝันนั้นจะจริงหรือเกิดขึ้นจริงเฮ้ยฝันแล้วเกิดขึ้นจริงด้วยนะ สมมติว่าเขาฝันแล้วมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างนั้นจริงเช่นเขามักจะฝันเห็น สิ่งที่จะเกิดขึ้นก่อนแล้วหลังจากนั้นมันจะเกิดขึ้นเช่นเขาฝันว่าเขาได้รถคันสีนี้ แล้วหลังจากนั้นไม่นานเฮ้ยเขาก็ได้ซื้อรถคันสีนี้จริงๆถามว่ามันมีโอกาสหรือมันมีเหตุการณ์ที่มันจะเป็นฝันแล้วก็เกิดจริงฝันแล้วก็เกิดจริงมีใครพวกนี้ที่เรารู้สึกว่าเราฝันแล้วเกิดจริงบ้างไหมมีไหม มีโดยใช่ไหมมีใครอีกไหม แต่ พี่ขอย้ำว่าไม่ใช่ทุกฝันต่อให้เราสำคัญนะคะพี่ขอย้ำจริงๆอย่าสนใจความเป๊ะ อย่าสนใจความแม่นมากไปกว่าสนใจพระ ลักษณะของพระเจ้าที่ผ่านการเผยนั้นๆไม่ว่านั่นจะคือความฝันการพูดการเห็นนิมิต มีคนหนึ่งคนเนี้ยเขาก็ฝัน เขาฝันว่า หลังเขาเห็นแบบเหมือนกับเหตุการณ์ที่แม่เขาอะตาย คือตอนนี้แม่เขาอายุก็เยอะแล้ว แล้วหลังจากนั้นเขาก็ฝันว่าเขาเห็นแม่เขาอะตายแต่ปัญหาคือเมื่อแม่เขาตายเสร็จปุ๊บเนี่ย มันเกิดความวุ่นวายใหญ่หลวงมันเกิดความวุ่นวายเยอะแยะไปหมดคือมันมีการขัดแย้งกันในหมู่พี่น้องมันเกิดการแข่งแย่งกันมันเกิดการอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของหลายอย่างเกิดความวุ่นวาย ตั้งแต่เขาฝันเรื่องนี้ เขาไม่สงบข้างใน เขามีความรู้สึกว่า มันเป็นความกังวลนะว่าโอ้ถ้าเดี๋ยวถ้าแม่ตายแล้วมันจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นเดี๋ยวถ้าแม่ตายแล้วมันจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นมันเป็นความไม่เคยสบายใจอ่ะตั้งแต่ฝัน เขาจะรู้สึกกังวลตลอดเวลาว่าเขาจะทำยังไงดีมันเป็นภาระหนักที่เขารู้ว่าคืออย่างนี้นะสภาวะที่เป็นน่ะคือพี่น้องอะไรใดๆเนี่ยไม่ถูกกันตั้งแต่แรกตั้งแต่ก่อนแม่ตายเพราะอะไรเพราะว่าเผอิญว่าพี่ชายคนโตเขาอ่ะ เหมือนสร้างให้เกิดความมีแต่เสียหายอ่ะ แล้วพี่ชายคนโตเขาเอาบ้านของเขาอ่ะไปเข้าธนาคาร เหมือนกับเพื่อกู้ออกมาเพื่อกู้เงินออกมาแล้วมาทำธุรกิจแล้วมันทำนั่นแหละทำธุรกิจบางอย่างแล้วมันเจ๊งแล้วทีนี้มันเป็นเหตุทำให้บ้านของเขาอ่ะจ่อจะถูกยึดแหล่ไม่ยึดแหล่และบ้านของเขาเลยมีหนี้ คือธนาคารอ่ะสามารถที่มาตามเอาบ้านคือยึดได้เมื่อไหร่ก็ได้แล้วมันเกิดความวุ่นวายแล้วบ้านจริงๆมันเป็นบ้านชื่อแม่ก็จริงแต่มันเป็นสิทธิแห่งมรดกของลูกทุกคนถูกไหมเพราะมันเป็นที่ของแม่ฉะนั้นถ้าเป็นที่ของแม่ลูกทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับมรดกไม่ใช่ไอ้นี่คนเดียวที่มันจะเอาบ้านไปเข้าแล้วมันเป็นความรู้สึกบาดหมางข้างในใจระหว่างพี่น้องมาตลอด แล้วเขาฝันว่าหลังจากที่แม่ตายเนี่ยจะเกิดการแตกแยกใหญ่จะเกิดความวุ่นวายใหญ่เขาก็อธิษฐานอธิษฐานเป็นภาระหนักอธิษฐานอธิษฐานอย่างมากจนในสุดท้ายแล้วเขาก็เดินเหมือนกับเดินทางมาที่บ้านเนี่ย มาที่บ้านแม่แล้วเพื่อที่จะพยายามเขาก็เป็นภาระหนักในขณะที่อยู่ที่บ้านแม่คือพยายามจะให้เกิดการคืนดีพยายามคือแบบหาวิธีอ่ะ ก็เลยโทรมาปรึกษาว่าเนี่ยเขาฝันแบบนี้นะแล้วตอนนี้เขาเครียดมากเพราะว่าเขาพยายามเขาจะทำยังไงดีเขาจะเรียกพี่น้องมาแล้วนำให้เกิดการคืนดีดีไหมหรือว่านำการเคลียร์กันดีไหมหรือช่วยแนะนำหน่อยว่าเขาจะทำยังไงดีก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะก่อนที่จะไปถึงคำแนะนำว่าจะทำยังไงดีเรื่องนี้ขอพูดก่อนนะว่า ต้องเข้าใจจริงๆนะไม่ใช่ทุกฝันมาจากพระเจ้า ต่อให้คนที่ฝันนั้นมีของประทานเป็นผู้เผยพระชนะเลยก็ตามหรือเป็นคนที่มีของประทานเผยพระชนะอะไรใดๆก็ตามแต่ย้ำนะคะไม่ใช่ทุกฝันมาจากพระเจ้าย้ำอีกครั้งหนึ่ง พี่ก็บอกว่าฟังให้ดีนะ ฝันไหนที่มาจากพระเจ้าต่อให้เป็นฝันที่เตือน สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราเมื่อเราฝัน เราอย่างไรก็ตามแต่เมื่อเราตื่นขึ้นจากฝันนั้นเราจะสัมผัสการทรงสถิต เสียงที่มาจากพระเจ้ามันจะเต็มด้วยพระลักษณะของพระเจ้าเสมอน้องๆสิ่งที่มาจากพระเจ้ามันจะมีความเชื่อ ความหวัง ความรัก แต่ถ้าเราฝันเราได้รับนิมิตเราได้รับคำเผยแล้วมันไม่นำมาซึ่งความหวัง มันนำมาซึ่งความกลัวความกลัวกับพระเจ้านั้นเดินสวนทางกัน ถ้าฝันไหนที่เราฝันทำให้เรากลัว ทำให้เราเกิดความวิตกกังวล ทำให้เราเกิดความแบบ กระสับกระส่ายแล้วเราต้องเหมือนแบกภาระหนักส่วนใหญ่ฝันนั้นมักจะไม่ได้มาจากพระเจ้าเชื่อไหมต่อให้พระเจ้าจะเตือนเรานะว่า บ้านจะถูกไฟไหม้สมมติ แต่เชื่อไหมในฝันนั้นมันจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือแต่พระเจ้าจะปกป้อง แต่เรารู้ว่ามันจะจบดีเพราะในพระเจ้านั้นมีแต่สวัสดิภาพไม่ใช่ทุกขภาพ แต่ถ้าเราฝันเหมือนฝันเปิดปลายอ่ะฝันแบบฝันเหมือนค้างๆฝันไม่จบฝันแล้วทิ้งให้เรากลัวอย่างเงี้ยส่วนใหญ่นะมักจะไม่ได้มาจากพระเจ้า ต่อให้เป็นฝันเตือนภัย ต่อให้เป็นฝันว่าโอ้ยระวังนะเดี๋ยวจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นอย่างเงี้ย แต่ไอ้บรรยากาศในใจเราอะที่มันเป็นความวิตกกังวลอะ ไม่ได้มาจากพระเจ้า ฉะนั้นต้องระวังมากๆนะต้องระวังมากๆนะคะให้เราเรียนอะอยากจะพูดอย่างนี้ว่าเราต้องเรียน ถ้าเรานะจะเป็นคนที่เคลื่อนด้วยของประทาน ชีวิตเราอะสำคัญมากๆตะกี้ตอนกินข้าวแอลลี่มาเล่านะคะตอนในขณะที่อาจารย์เดมนำบรรยากาศ ที่มีการเคลื่อนไหวตอนเช้าเขาสัมผัสได้เลยว่าเหมือนมีลมแบบใหญ่มาเหมือนแล้วเย็นใช่ไหมแล้วเหมือนมีใครมาเปิดแอร์อย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นความรู้สึกวันนั้นที่พี่ท้อใจมากๆแล้วอยู่ดีมันเหมือนกับมีคนเอาพี่จับไปใส่ในตู้ฟรีซอะแล้วเย็นเยือก รู้ไหมเวลาที่พระเจ้าสัมผัสเราอ่ะมันมีสามารถมีบรรยากาศแบบเนี้ยเย็นเย็นบางทีก็เย็นข้างในใจอ่ะเหมือนเอาหัวใจเราไปแช่เย็นไว้อย่างเงี้ยหรือบางทีก็เย็นทั้งตัวอะไรเงี้ย แอลลี่บอกโหนี่เป็นประสบการณ์แรกที่ไม่เคยสัมผัส พี่ก็เลยบอกว่าแอลลี่ฟังนะ แต่ละคนน่ะจะมีเต้ารับสัญญาณของพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่เท่ากัน แสดงว่าเต้ารับสัญญาณของแอลลี่ตอนนี้เริ่มเปิดและมันดีขึ้นเรื่อยๆพี่อยากจะพูดอย่างนี้ ฟังให้ดีนะคะ ของประทาน คนทุกคนจะมีของประทาน พระเจ้าได้ให้ของประทานในเราแต่ละคนไม่ว่านั่นจะเป็นของประทานการเผยพระวจนะของประทานผู้เผยพระวจนะของประทานขับผีของประทานรักษาโรคของประทานการอัศจรรย์ของประทานอะไรก็ตามแต่ เราต้องแยกของประทานนั้นเป็นพระคุณ คือมีให้สำหรับทุกคน แต่รู้ไหมว่าของประทานนั้นมันจะเต็มสิทธิอำนาจหรือเต็มด้วยนี่ไงเป็นเหตุให้จะขอบถามใช่ไหม ผู้เผยพระวจนะมีจุดอ่อนไหม ต่อให้เราขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์เราทุกคนมีจุดอ่อนไม่ว่านั่นจะเป็นผู้เผยนักเทศผู้ประกาศทำการอัศจรรย์ เพราะว่าของประทานของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเป็นพระคุณ ของประทานคืออะไรรู้ไหมพระคุณคืออะไรคือให้ไปเปล่าๆให้แม้แต่เราไม่สมควรได้รับพระคุณแปลว่าเราได้รับแม้เราไม่ คู่ควร ความรอดเป็นพระคุณ ของประทานเป็นพระคุณฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะเอามาอวดได้ว่าเฮ้ยฉันเจ๋งอะฉันเผยพระวจนะฉันดีถ้าฉันเผยพระวจนะถ้าฉันเห็นถ้าฉันมองเห็นถ้าฉันเป็นคนที่มองเห็น เผยพระวจนะใดๆได้แสดงว่าฉันมีจิตวิญญาณที่สูงกว่าหรือโตกว่าคนอื่น no พี่น้องของประทานเป็นพระคุณ ไม่ได้หมายความว่าถ้าเราสามารถเห็นเป๊ะเห็นดีเห็นได้กว่าคนอื่นแล้วเราเจ๋งกว่าคนอื่นไม่จริง พี่อยากจะหนุนใจคนบรรดาพวกที่ผู้เผยหรือคนที่โดยเฉพาะคนที่สายเผยพระวจนะแต่จริงๆไม่ใช่นะแม้แต่คุณเป็นของประทานรักษาโรคทำการอัศจรรย์ ชีวิตเราสำคัญ ชีวิตกับของประทานไม่ไปด้วยกัน ถามว่าพี่ถาม สมมติถ้าเราไม่รักษาชีวิต เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องของรักษาชีวิต ถ้าสมมติว่าเราไม่รักษาชีวิตเราดำเนินชีวิตอยู่ในการไม่เชื่อฟังพระเจ้าหรือแม้แต่ไม่เชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่ถาม เรายังคงรับใช้พระเจ้าหรือใช้ของประทานนั้นได้หรือไม่ตอบ เรายังคงใช้ของประทานนั้นต่อไปได้หรือไม่ เราคิดยังไง อ่ะใครว่าได้ยกมือ ได้ค่ะ งงไหม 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 ต่อให้เราช่วยเข้าใจเรื่องนี้ฉะนั้นเราจึงจะรู้ว่าตอบคำถามเจคอบ ทุกคนอ่อนแอ พี่เห็นเยอะมาก รู้ไหมว่าในขณะที่ รู้จักชื่อของผู้หญิงที่ชื่อแคทเธอรีนคูแมนใช่ป่ะ แคทเธอรีนคูแมนแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนี้คือไม่เชื่อฟังพระเจ้า คือผู้ชายคนนี้ได้เจอแคทเธอรีนคูแมน แล้วเขาก็ปิ๊งปังกัน สุดท้ายแล้วเขาก็ มาแต่งงานกันทั้งที่ผู้ชายคนนี้นะมีเมียอยู่แล้วมีลูกอยู่แล้ว และเขาได้ละทิ้งเมียและลูก แล้วก็มาแต่งงานกับแคทเธอรีนคูแมน แล้วแต่งงานกันเสร็จปุ๊บก็ดำเนินการรับใช้พระเจ้าต่อไปอีกหลายปีทำการอัศจรรย์จัดการประกาศครูเสดรับใช้พระเจ้ารักษาโรคด้วย รักษาโรคด้วยย้ำนะคะรักษาโรคด้วย ถามว่าโรคหายไหมหายด้วย หายด้วย ตอบคำถามเจคอบยัง ว่าผู้เผยพระวจนะทั้งหลายอ่อนแอได้ไหม ก็เป็นมนุษย์อ่อนแอได้ อ้าวแล้วอาจารย์งี้เราก็มีของประทานงี้เราไม่ต้องรักษาชีวิตก็ได้อะสิเพราะว่าของประทาน ก็ยังมีอยู่ เดี๋ยวก่อนนะ เราใช้ของประทานเพื่ออะไร คุณต้องการของประทาน แค่นั้นจริงๆหรือคุณต้องการพระเจ้า สำคัญนะคะ เคยได้ยินเพลงหนึ่งไหมข้าไม่ได้หาพระ แต่แสวงหาพระพัก คือไม่สนของประทานมากกว่าคนที่ประทาน มีคริสเตียนมากมายวิ่งตามของประทานแต่ไม่แคร์คนที่ประทาน มีคนที่อยู่ในของประทานเยอะมากแต่ไม่ได้สนใจ ที่จะติดตามหรือฟัง เสียงของพระเจ้า คำเตือนของพระเจ้า แต่เขายังรับใช้ได้ไหมได้ อย่าลืมสิคะของประทานเป็นอะไรนะตอบหน่อย ของประทานเป็นอะไรนะ ที่คุณได้รับความรอดกันนะคุณคู่ควรไหม คู่ควรไหม ไม่คู่ควร แล้วคุณได้ไหม ได้ ของประทานเป็นพระคุณทำไมพี่ถึงต้องย้ำและพูดแบบนี้ เพราะอย่าคิดเด็ดขาดว่าฉันมีของประทาน เพราะพระเจ้าอยู่กับฉัน เพราะคนนั้นก็เขาเผยอ่ะเขาเผยดีอ่ะเขาเห็นอ่ะ พระเจ้าก็ยังเปิดเผยผ่านเขาอ่ะ พระเจ้าก็ยังใช้เขาอ่ะก็มีการที่พระเจ้ารักษาโรคผ่านเขามากมายถ้าเขามีของประทานแสดงว่าชีวิตเขาต้องดีเลิศ perfect ใช่ไหม ไม่ใช่ พี่น้องของประทานเป็นพระคุณ พี่น้องต้องเข้าใจนะ ที่พระเจ้าใช้เขาแล้วไหลผ่านเขาไปยังคนอื่นเป็นพระคุณไม่ใช่กับเขากับคน ที่มา หาพระเจ้าด้วยใจ หิวกระหายและบริสุทธิ์ใจ พระเจ้าอย่าลืมนะพระเจ้าไม่ได้ คือพระเจ้าแค่ใช้เขาแต่จริงๆพระเจ้ารักษาใคร คนเหล่านั้น พระเจ้าเมตตาสงสารคนเหล่านั้น เพราะเราเข้าใจนะ ฉะนั้นเราต้องตีโจทย์ตรงนี้ให้ได้ ไม่ได้หมายความว่าเราใช้ชีวิตอะไรก็ได้แต่ถ้าเรายังมีของประทานอยู่ฉะนั้นเราใช้ชีวิตยังไงก็ได้ มันต่างกัน คนที่มีของประทาน แต่มีชีวิต อ่ะเดี๋ยวก่อนนะแยกกัน คนที่มีของประทาน กับคนที่มีการเจิม ต่างกันไหม เอาไงดีคนที่มีของประทานกับคนที่มีการเจิมต่างกันไหม คิดยังไง คิดยังไง มีของประทานกับมีการเจิม เอาคิดคิดคิด เริ่มคิดแล้วเริ่มง่วงแล้วอ่ะยืนขึ้นยืนขึ้นหันไปทางซ้ายยืนขึ้นเร็ว หันไปทางซ้ายแล้วบีบ เริ่มง่วง อ่ะแล้วตอบค่ะ คนที่มีของประทานกับการเจิมต่างกันไหมคะ
ต่างกัน
เราคิดว่าต่างยังไง
การเจิมนี่เป็นแค่บางคนไม่ได้ทุกคนแต่ของประทานได้ทุกคน ของประทานพระเจ้าให้ทุกคนแต่ว่า
ฮะ
ไม่ได้
ของประทานคือมีทุกคนและการเจิมอ่ะ
ไม่ พระเจ้าเลือก
นั่ง อ่ะแสดงว่าคนโดยส่วนใหญ่ที่นี้บอกว่าต่าง ของประทานกับการเจิมต่างกันยังไงก็คือของประทานมีทุกคนแต่การเจิมเป็นบางคน รู้ไหม พี่ถามหน่อย อุทัยสามารถมีการเจิมได้ไหมคิดว่า มีได้ไหม ตอนนี้อะทุกคนคิดว่าทุกคนมีของประทานไหม มีไหม ของประทานมีทุกคนนะ จริงๆเพียงแต่เราจะหามันเจอหรือเปล่าอ่ะทีนี้เอาใหม่ทุกคนมีของประทานแล้วทุกคนมีการเจิมได้ไหม
มีได้แต่ว่าต้อง มีได้แต่ว่า ไม่ใช่จะได้
มีได้ แต่จะมีหรือเปล่าอีกเรื่อง
นั่นแหละ
แล้วการเจิมอ่ะคืออะไร การเจิมคืออะไร คนที่มีของประทาน แต่เป็นคนที่มีของประทานที่มีการเจิมต่างกันยังไงอะ ช่วยกันคิด อ่ะให้เวลา ไปถกกันจับกลุ่ม3คนเร็วด่วนปึ๊บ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 แล้วเดี๋ยวให้ช่วยกันตอบอ่ะคุยกันค่ะคุยกัน คนที่มีของประทานกับคนที่มีของประทานแล้วมีการเจิมด้วยมันต่างกันตรงไหน
อย่างนี้เขาถามว่าของประทานเป็นของคุณการเจิมเราแสวงหาไม่ทราบว่าถูกไหมครับ
อ้าวมีอยู่เหลืออยู่ เอาเอลลี่ไปอยู่กลุ่มนู้นก็ได้อะแล้วก็เหลือ3-4คนนี่อะ2คนอันนี้เอลลี่มาอยู่กันกลุ่มนี้ก็ได้นี่3คน อะช่วยกันถกค่ะช่วยกันถก เราคิดยังไง เอาจับกลุ่มกันจับกลุ่มกัน
ถามว่าอะไรนะจ๊ะ
อ้าว คนที่มีของประทาน กับคนที่มีของประทานและมีการเจิมต่างกันยังไง เราคิดว่าต่างกันยังไง เราคิดว่าต่างกันยังไง พี่ก้าพักก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวพี่น้องรอเราเบรกแล้วเดี๋ยวเรากลับมาใหม่
เบรกนะครับ